สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube เหมียวลักขณาสูตรทุกคนจ้า มื้อนี้นะคะ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปซื้อเค้กบ่แม่นวันเกิดผู้ใดดอกพี่น้อง วันนี้วันฉลองปิดเทอมนะคะ ปิดเทอมของหมีภูนะพี่น้องเนาะเขาก็เลยสิมีเค้กเซอร์ไพรส์เพิ่นเค้กฉลองปิดเทอม
อืมไร้สาระ
ไร้สาระบ่ เอาบ่ได้ไร้สาระบ่สำหรับสำหรับผู้ใหญ่มันสิดูไร้สาระเอ้ยซื้อหยังภาษาปิดเทอมมันก็ปิดปีละสองเที่ยพุ่นแต่สำหรับเด็กน้อยนี่มันแบบว่า
อ๋อ เออ
เออมันมันเลิศมันพิเศษเด้
มันบ่มีหยังดอกเพราะว่าย้านย้านเฮาย้านว่าฮักพิง
เออมันมีน้องแล้ว
ย้านว่าฮัก
วันตะกี้ตะกี้จัดบัสุวันวันอีหยังกะจัดวันน้อยๆแน่ๆวัน บุญเขาสอกเขาสากกะจัดกะสิว่าเดี๋ยวนี้คือบ่เฮ็ดหยังแน่กะสิว่ากะสิคิดไปเนาะ
ก็เลยซื้อให้ซื่อดอกคิดว่า
คุณพ่อมีของขวัญไป
เพื่อมีอั่น เพื่อว่าลูกอยากอันนั้น
คุณพ่อมีของขวัญไป
รู้สึกดี
เอาซื้อเบียร์
บ่ เบียดไปเอาอยู่นั่นก็ได้ดอก เอาแต่ของขวัญแม่นั่น
ก็เลยมาสิซื้อเค้ก เค้ก เค้กวันเค้กวันปิดเทอมพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งเข้าไปเรียก
ไปร้านนั้น ตอนนี้เราบ้านขนมปัง
เค้กนมสดบ้านขนมปังนะคะ
จะเอาเค้กอะไรดีวะ
โอ้ยนี่ก็มี เค้กไฮโล
เอาที่มันจะหักแท้
เค้กไฮโล
หัก สิบเอ็ดไฮโลหาตำสิบเอ็ดไฮโล
อันอันเดปอนด์นึงอ่ะ
ปอนด์หนึ่งแถวล่างค่ะอันนี้ปอนด์หนึ่ง
อันจุ่มนี้เลยจ้ะ
เอาอัน เอาสองปอนด์ช็อกโกแลต
สองปอนด์ช็อกโกแลตรุ่นนี้ค่ะ
อันนี้กับสองปอนด์เลยป่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตาหักเถอะ
อันนี้อันนี้ตั้งใดคะนี่
สองปอนด์มันปอนด์ละร้อยแปดสิบสองปอนด์ก็อยู่ที่สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบอ่ะ
อันนี้เอาอันนี้เอาช็อกโกแลตอันหนึ่งสองปอนด์
แม่นค่ะ จ้ะ
ขึ้นมาขึ้นมีงบมาสามร้อยนึง
เออตลอดใบพันก็
ไม่ไพ่ว่าเออ คือเอาลูกหัวใจดิเปียง มันเขียนข้างในอันนี้มันเขียนบางเดียวเนี่ยขึ้นไล่เบิดแล้ว
ได้เขียนตรงนี้เลยเขียนได้หมด
อ๋อ
ค่ะทุกอย่างเขียนได้หมดเลย
เค้กงามพี่น้อง
อันข้างบนนี่กับปอนด์นึงมาจ้ะ
ใช่ค่ะปอนด์หนึ่งหนึ่งปอนด์สองปอนด์
เค้กสวยมาก
เป็นเค้กขนมปังธรรมดา
ค่ะนมสดก็จังสิเป็นสองปอนด์มันสี่สี่ร้อย
อืม
ปอนด์หนึ่งมันสองร้อย
อันนี้เป็นนมสดนะคะ
ใช่ถ้านมสดก็ยังหกสิบห้า
อันนี้ถ้าหักนี่มากอันนี้
เอามากันไหน
มากสองอันนี่
จะเอาไหนให้น้องวิวอ่ะ
อันนี้ก็ตาหักด้วยอันนี้ล่ะ
เอาเอานี่ซะจ้ะอันนี้
ใช่เขียนไว้ยังไง
ส่วนของ เพิ่นฝากว่าซื้อ
เนี่ยอันนี้ให้หลานอันนี้ให้หลาน
อ๋อมันฝาก
ให้ร้านเพิ่นฝากว่าซื้อจ้ะส่วนของน้องหมีเอาอะไรดีน้องหมี
เอาปอนด์เดียว <laughs>
เอาจักสี่เปียง ต้นไม่ได้เขียนอะ
เขียนก็เสียดายตัวไฮโลมันมันก็เสียดายแต่มัน
เนาะไฮโลจะไปเขียนใส่ไฮโล
แค่เขียนเดี๋ยวสิเขียนข้างๆให้ก็ได้ค่ะเพราะว่าเฮ็ดหรือบ่เขียนก็ได้อันนี้
งามดอก
มินิมอลนี่สิปอนด์ละร้อยแปดสิบ
วานิลาปอนด์ละร้อยหกสิบโอ้
เรียกว่าถึงพี่น้องหลายแฮะ เอาเค้กช็อกโกแลต แต่อยากได้อันนี้แล้วนะมันอย่างไงมันหลาย
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยครับ
อันนั้นสองร้อยค่ะ
ขวดหลายเกินไป
ช็อกโกแลตคือกัน
อืมจะหัก
มันเขียนว่า Happy Birthday ไปแล้วอ่ะ
มาไปแล้ว
ชอบแถวบนนี่เป็น
เอาธรรมดาซะ
เอานี่ก็ได้ดอก อันนี้อันนี้ก็งามดี อันนี้ปอนด์เท่าไหร่นี่
อันนี้ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบว่าบ่ถามราคาจะบ่อยู่
ลืมถามราคา จะเสี่ยวเสี่ยวจริง
เอาก็เลยเอาละเท่าไหร่ก็สิซื้อตัว
อันนี้อันนี้ สุขสันต์วันเกิดน้องวิว
น้องวิว
จ้า
อันนี้
อันนี้สุขสันต์วันปิดเทอม น้องภู ไม่ได้เขียนอีกก็ได้ค่ะ
ค่ะ
อันแรก อันแรก
เฮ็ด
ผู้เด่นอันงังน้อย สสวกอันแรกน้องวิวเนาะ อันที่สองเป็น สุขสันต์วัน ปิดเทอมเทอมตัวนี้บ่
ทอเออมอ
บ่มีสระอีตุกตัว มันน้อมมันนะเนี่ยเห็นบ่ น้อง
ภู
หมีภูเต็มยศไปเลยนี่ซื้อเต็มเต็มเลยเนี่ย
อืม
อันอันอันสองปอนด์นะเป็นน้องวิวจ้ะอันแรกสุขสันต์วันปิดเทอมน้องหมีภู
ไอ้บ้า เฮ็ดไปเนาะ
เฮ็ดไปนะพี่น้อง
โชคดีได้ออันมื้อนี้ปล่อย น้องซันนี่
ได้ออกมาสังเกตว่าพี่น้องเราไม่มีลูกติด
ปล่อยน้องซันนี่อยู่กับย่า
วันนี้ไม่มีลูกเลยนะคะวันนี้เราเป็นโสดนะคะ เพราะว่ากินนมผงเลยดิไปวันนี้ก็ไปภาษาเสร็จแล้วไปเบิ้งหมอลำเดี๋ยวจ้ะสะ
ไปหาเบิ่งหมอลำเลย
หาเบิ้งหมอลำเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปก็จะมีคลิปให้พี่น้องเบิ้งหลายขึ้นเพราะว่าลูกเขากินนมผงแล้ว
สบายแล้ว
สบายแล้ว
เรียบร้อยได้เรียบร้อย
ได้เค้กแล้วจ้ะนี่ของลูกหมีอันนี้ของน้องวิวิวของร้านมันเกิดร้านเพื่อนเลยฝากมาซื้อ
อืม
เขาก็เลย ตอนวันตั้งตั้งใจว่าจะมาซื้อมีผู้อยู่แล้วล่ะวันนี้เพื่อนก็เลยว่าเอ้าจะไปซื้อเค้กสีฝากแม่มาสั่นมา
อืม
เล่นเด็กมาสองกล่องเอาเปิดท้าย
เปิดแล้วก็เอาในหันมันสิร้อน
ป้าพี่น้องเข้าไปทำการเซอร์ไพรส์
ไป
เสียเงินแล้วอยู่ได
เออ้
เอาไม่ได้ปิดเสียเงินแล้วอยู่ได้ปะนะ
เออ
มีผู้สิมัก อีอย่างที่เซอร์ไพรส์พอเซอร์ไพรส์แต่น้อยแต่เกิดมาบรูเรียงกับเซอร์ไพรส์แล้ว
อืม บ่รู้เรื่องเลย
บรูเรียง
ถามแล้วบ่รู้เรื่องเลยพาไปเที่ยวไสเที่ยวไสแหน่เจอบ่รู้จักเลย
พาไปเที่ยวพาซื้อนั่นซื้อนี่มาให้นี่สิห่อเป็นกล่องของขวัญให้ตลอดคือ บางคนสิคิดว่าโอ๊ยเลี้ยงลูกลูกน้อยๆบ่ทันได้ภาพมันมันบ่ทันได้ฮู้จักหยังเดี๋ยวมันก็ลืมไปเที่ยวนั่นเท่านี้มันก็ลืมบ่แม่นพี่น้อง
จำบ่ได้ดอก
สิ่งสิ่งที่จะจำได้ก็คือรูปถ่ายคลิปวิดีโอแม่น
รูปถ่ายกับคลิปอ่า
อย่างน้อยๆเขาก็รู้ว่าเออ พ่อกับแม่บ่ได้ละเลยแต่น้อยๆแบบว่าบ่ได้เลี้ยงแบบว่าตามมีตามเกิดนะคือทุกเทศกาลนี่ดีได้มีผู้คือต้องมีของขวัญอีหยังก็สร้างต้องมีของขวัญ
เลี้ยงลูก
เลี้ยงลูกแบบมีของขวัญ
ต่อไปแม่นซันนี่ ซื้อพร้อมซื้อนำกันปี
อู้มันสุดเสียดายเนาะพวกนี้ มีไปร้านของเด็กน้อยไหม
อ่าถามเพิ่นว่ามีถุงมือโอ้บ่มีดอกจังซั่นสิ
บ่มีดอก บ่บ่มีชุดเด็กผู้ชายเลยวันนี้
เอาเอาไปไปไปเซอร์ไพรส์ลูก
ไปเซอร์ไพรส์ลูกดีกว่าไปกันได้พี่น้องเด้อ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาทำการเซอร์ไพรส์มีผู้ว่ามีผู้สิเฮ็ดหน้าแบบใดพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
มื้อเช้าเขาอยู่ผู้เดียวนี่
มาแล้วอันนี้มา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 
เอ้ย โอ้ยนั่นว่าแล้วตัวโอ้ยเนาะ
เฮ้ยเจียเจีย
บ่มีสถานีจอด
อิหยัง ไอ้พวก
สอบแล้วไปลูก
มันก็ยิ้มเปื่อย
สอบแล้ว
สอบแล้วไป
ๆพ่อว่าคิดตันมันต้องมีหยังเด้นี่
สอบแล้ว
คิดตันเฉลยเด้นี่
ตันไม่ได้เฉลยบอกว่ามีหยังสำคัญอยู่ด้วย
ไปตำหุ้ง
ตั้นตั้นตัวของตั้นตำหูของตั้น
อิหยังวะ
ไปตำตำหุ้ง
อิหยังบอกมาเลย
เสื้อไฟเนาะ
อิหยัง
ไข่เนาะ
ในตู้เย็นเหรอ
เอ้ยแลนฮ้อนแล้วบัดนี้เอาแลนฮ้อนแล้วบัดนี้
สุขสันต์วันปิดเทอม เอ้ยเดี๋ยวหนากัน
เดี๋ยวบังกัน
ได้ยังได้ยังมึงดูมึงดูได้ยัง ได้ยัง เอามาเป่าเป่าเป่าแล้วนะ
เอามา ท่านเนี่ยท่านนี่เป่าน้ำแน่
นี่ก่อนได้ไหมคะ
ซื้อเค้กมันจะได้เสือ ง่ายมากเลย
สังเกตที่หน้าเลย
จานนี้ก็ได้
เอาเอาเอา
ไม่รอแม่
เอา
เอาก็เปิดทั้งข้างตัวลูก
ไม่ต้องนี่
มีหยังอ่ะ
สิมีหยังกับเค้กเนาะ ก็สิมีเค้กมีเนยมีน้ำตาล เอออ่านมึงด้วยเนี่ย เปิดเทอมไปแล้วเขียนก็เขียนว่านั่น
เปิดใส่กับปีดอัน
เทอม
ปีด
นี้ของน้องหนูเนาะ
เทอมมันคือเขียนจังซี่
มันมาเถอะมันมาพ่อ
ฮะ
มันบ่พอ
มันพื้นที่มาพ่อ
เพิ่นได้เพิ่นได้เขียนจังซี่ติ โอ
แมน้
โอ้มันเอา
สุขสันต์วันปิดเทอมพี่น้องหมีภู
ปั๊บพ่อของพ่อเขาก็เห็นด้วยกันเนี่ย
ฮะ
พ่อของเขาก็เห็นด้วยกัน
เอินน่ะมาดูเบื้องหน้าดูเบื้องหน้าดูเป็นไงลูก
พ่อกับเสื้อไผ่กัน คุณซันนี่คือ
น่ะฉันนี่ก็
ซันนี่
แหละฉันนี่ว่ะ
เอ่อกินน้ำบ่เป็น
เร็วๆพอตัดเร็วเลยชิ
เพื่อนน่ะ
หามีดมาตัดเซ็ตดีๆงามบ่ตัน
วัน ปิดเทอมไหนล่ะเนื้อตัดอ่ะเนื้อตัดอ่ะ
แล้วตัด
มีดอ่ะ
มีดเอามีด
เอามีดไปล้างมีดก่อนไปล้างมีดก่อน
มีดน้อยมีดดวงสะอาดก็
น้องหมีวู ขนม บ้านขนมปัง
นายน้องมีผู้ด้วยวะ
น้องมีผู้ยังคือเถ่าแท้
น้องซันนี่
ตำเป็นยังไงตำมาหุ้ง
ผู้เขียนว่าน้องซันนี่ว่ะ
เอาน้องซันนี่บ่ได้ปิดเทอมเนาะ
น้องซันนี่อยู่บ้านตลอด
แค่แดมอันนี้กันบ่รู้สึกรู้สา
สิพากันไป ซ้อมบอลอยู่ติป้าตีนเล็บตีนกันเป็นกัน กีฬาอยู่ตัด
รู้สึกรู้สาหยัง อันนี้กินเค้กเท่านี้ก็สิกินข้าวดอกมันโอ้ยผมว่ากินขนาด
มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
ต้มปากน้ำ ปากน้ำงัว กับตำบักหุ่ง
ก็มันก็จะเป็นอันของหวานเต้าหู้กับมากินข้าวก่อนเต้าหู้
เป็นไง เฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้าแซ่บๆ โอ้ อันนี้เฮ็ดหน้าแซ่บๆด้วยเฮ็ดหน้าแซ่บๆด้วยเฮ็ดหน้าแซ่บๆกินหม่ำแซ่บๆกินหม่ำแซ่บๆโอ้ยเมียท้องติลูก
เลย
ทายแล้วเมื่อยท้องติ ทายแล้วก็เมื่อยท้องแม่นบ่ ติ
ที่แม่แม่ของกิน
กินเลยดิเอาดิกินเลย
อืม
ใช่ปะ
โอ้ย อยากกินข้าวกันเด้อบาดนี้พี่น้อง
พูดเหลาว่าแบบ
มา กินข้าวก่อนบ่จังมากินเป็นของหวาน
บอกว่าบ่กิน
โอ้ยสิ
เอามันสิมีแฮงเตะบอลติ
เอากินข้าวกันเลย
ดีบ่ซื้อมาให้จั่งซี้ดีบ่
เออตัดก่อนก็ได้ตัดก่อนจังกินข้าวอ่ะอ่ะตัดก่อนเพิ่มมาเลิก
ดีบ่ลูก ดีบ่ซื้อมาให้จั่งซี้ดีบ่
ดี
ฮะ
เบิดเด้อหันหน้าไปหัวนั่น
หน้าหันหน้าไปยิ้มอยากอายเนาะอยากอายเป็นคนอิหยังอยากอายเป็น
อ่ะตัดตัดดีๆ
แม่ตัดดีกว่า
สิตัดจั่งใดมันจั่งสินั่นเนาะ
อ้าวแม่ตัด
พอตัดดีกว่า
หนูละตัดตัดเลยแล้วแต่หนูเลยหนูจะตัดแบบไหนก็ตัดไปเลย
ว่า
แบ่ง
สันนี่ตัดให้ลูก
เออแต่แต่ก็ก็เป็นตอนเอาอันนี้น้ำอันนึงแหละเออ
สนี่ตัด
อย่ามันซื้อเค้กสีเหลืองมาเนี่ยเนาะ ซื้อสีเหลืองมาก็เป็นไง คือพ่อมันสันนี่เลย
เค้กของซันนี่
สีเหลือง นี่คือตำบักหุ่ง คือบ่
อ๋อใส่จานกินไปแล้ว
เอาเอาจำนี่ล่ะเอา
สำนีละค่ะพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง YouTube เหมียวลักขณาด้วยจ้ะเด้อฝากกด
โอ้ โห
ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยหรือว่า
อืม
ผู้ใดที่มีการเซอร์ไพรส์แบบไร้สาระแบบนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์กันเบิ่งพี่น้อง
อืม
แค่สิมักแบบว่า
อืม
มักมักเรื่องเซอร์ไพรส์มักเปิดกล่องของขวัญนั่นเด้เซอร์ไพรส์ว่าเซอร์ไพรส์พ่อเอ้
เสื้อผ้า
โอ้เซอร์ไพรส์อีกแล้วเซอร์ไพรส์ขาดทุนอีกแล้ว
บัว เสื้อผ้าพูดเหรอ เสื้อผ้าอีก
ซื้อของมาขายมีแต่ลูกกิน เอาจำนี่แหละพี่น้องคลิปนี้ไว้จำนี่ซะก่อนเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายอ่ะสวัสดีบ๊ายบาย
<laughs> สนี่บ๊ายบาย
เออเดี๋ยวค่ะยิ้มจะกลับอ่ะยิ้มเลย
ยิ้มแล้วเย้
<laughs>